รอจัดเต็มมาให้แล้วนะครับกับโมเดลที่เข้ากันเข้ากันนะครับขับดีและสนุกด้วยกับตัวนี้ครับ Camry สองจุดห้า Hybrid ปี สองพันสิบแปด มาให้แล้วสวยๆเลยนะครับขับขี่ดีได้ในเรื่องของความประหยัดตอบโจทย์ในเรื่องของความหรูหราทั้งด้านนอกและด้านในนะทรงนี้หน้าใหญ่กว้างนะครับแล้วก็ให้ความเป็นสปอร์ตมากขึ้นด้วยตัวของกันชนนะมีความเชิดนะครับในด้านล่างสักเล็กน้อยอ่ะนี่ทำให้ดูมีความเป็นสปอร์ตขึ้นนะแล้วก็ไฟตัดหมอกไฟด้านหน้าพร้อมใช้ครับสวยงามนะในตัวนี้นะครับแล้วยิ่งเป็นตัวของสีดำด้วยความขรึม plus ให้อีกหน่อยหนึ่งโอ้สวยนะครับรอบคันตัวนี้สวยงามนะครับจุดเด่นก็คือมีตัวของซันรูฟให้จากด้านบนนี่ในตัวนี้เลยนะครับมาให้ครบๆเลยโตโยต้าเขาไม่ค่อยกักในตัวของออปชันหรืออะไรต่างๆนะรอบคันนะครับขอบกระจกก็จะเป็นตัวโครเมียมผมว่าสวยนะทำให้รถมันดูมีมิติขึ้นแล้วยิ่งเป็นคันสีดำด้วยการมีโครเมียมแทรกเข้ามานะครับก็ทำให้เส้นสายหรืออะไรต่างๆดูมีกรอบดูมีเส้นดูดีขึ้นเลยทีเดียวนะครับปลดล็อกปิดล็อกได้จากทั้งสองฝั่งนะครับสเกิร์ตตัวนี้ก็แต่งมาให้จากตัวของเดิมโรงงานนะครับรอบคันเดี๋ยวผมพาไปชมภายในภายนอกดำภายในดำยิ่งขรึมไปดูกันครับ โอ้เข้ามาด้านในอ่ะจะไม่ให้รักได้ยังไงอ่ะสวยงามนะครับนั่งก็สบายเอาแบบ ถ้าพูดถึงความสบายภายในห้องโดยสารโอ้โหให้เลยนะ ดูดีมากๆนะครับแล้วก็ตัวของคอนโซลหน้าด้านหน้าเนี่ยไม่ใช่พลาสติกนะเป็น soft touch ทั้งหมดเลยโอ้โหดูดีครับพวงมาลัยตัวนี้ multi มาให้ใส่ insert นะครับตัวสีเงินเข้ามา เข้ากันกับในตัวของรถแล้วก็วัสดุที่เลือกใช้นะครับดูดีนะครับพรีเมียมสวยงามจริงๆนะครับด้านหน้าเป็นไม้แบบเข็มนะยังมองให้ถึงเรื่องของความสปอร์ตนะครับไฟก็จะเป็นในโทนของสีขาวอ่ะสบายตาแล้วก็ส่วนของตรงกลางนะครับหน้าจอนะครับอาจจะขนาดเล็กไปสักนิดนึงนะถ้าเทียบกับในรถของสมัยใหม่แต่ถ้าเอาเรื่องของการแสดงผลแสดงพื้นที่อะไรต่างๆผมว่ามันก็เพียงพอสำหรับในเรื่องของการใช้งานนะระบบกรองอากาศนะโนอิตัวนี้ก็มีให้นะครับ L Auto แยก Dual Zone นะทั้งสองฝั่งสวยงามนะครับที่ชาร์จที่อะไรตรงนี้ก็มีให้ครบนะตัว Wireless Charge หรืออยากจะชาร์จเป็นพวก Power Outlet หรือ ยู เอส บี ก็จะมีให้ทางด้านข้างนะครับถัดมาส่วนของตรงกลางนะครับหัวเกียร์ถุงเกียร์สภาพสวยสภาพดีเข้ากันมากๆนะครับกับตัวของสีเงินที่จัดมาให้ในตรงนี้นะครับดูดีจัดเลยนะครับ Eco Mode Power Mode ก็อยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถใช้งานง่ายๆนะครับเพราะส่วนใหญ่เวลาเราขับรถสองมือหรือขับมือเดียวอีกมือนึงเราก็สามารถกดโหมดต่างๆในตัวนี้ได้เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold จะอยู่ให้ตรงนี้ครบเลยเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมใช้งานได้ง่ายด้วยแล้วก็ตรงด้านข้างก็สามารถปรับเลื่อนปรับอะไรได้นะครับสำหรับผู้ที่นั่งด้านหลังนะอยากจะขยับไซส์หรือว่าอยากจะเลื่อนในส่วนของเบาะหน้าก็สามารถทำได้จากผู้โดยสารด้านหลังนะครับหรือใครที่นั่งข้างเราเราอยากจะปรับให้เขานอนนะครับปรับให้เขาเอนหรือเลื่อนให้เขาแทนตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะเผื่อลูกเผื่อภรรยาหลับตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกดีนะในส่วนนี้นะครับผมแต่อย่าลืม เรื่องความปลอดภัยด้วยอาจจะขับรถไปแล้วเอื้อมมือปรับไปแบบนี้อ่ะถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูราคากันหน่อยดีกว่าว่าเจ้าคันนี้ราคาเท่าไหร่เรทผ่อนประมาณไหนคุ้มค่าน่าเล่นน่าใช้ไหมไปดูกันครับ ราคาครับคุณผู้ชมสำหรับคันนี้นะอยู่ที่ เจ็ดแสน หกหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห เรทนี้คุณลูกค้าจะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ใครที่สนใจอยากได้ Camry ไปขับ อยากได้ Camry ไปใช้มาทดลองก่อนได้ที่โตออโต้คาร์โทรมาก่อนก็ได้ที่เบอร์นี้ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด รับประกันไม่ผิดหวัง มีสีเทา สีขาว หรือแม้หาแม้กระทั่งตัว สองจุดศูนย์ จี สองจุดห้า จี สองจุดห้า Hybrid Premium เราก็มีให้คุณเลือกติดต่อมาได้เลยนะครับ